Staring out the window, reaching for a North Star, waiting just to wake up from this nightmare where you could be right back in my
อันนี้ก็จะเป็นเมนู ทั้งหมดนะครับที่เราสามารถเลือกได้เนาะ
arms, dancing to the limbo, stuck here in the middle. You tell me that it's simple, but I could paint a thousand different pictures of what is wrong. But if we turn.
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่ที่โคเปนเฮเกนนะครับ ประเทศเดนมาร์กเนาะ ก็เป็นการมาโคเปนเฮเกนแบบฉุกละหุกนะครับ ก็คือเมื่อวานนะฮะเรามี standby เนาะ คือเราจะหมดเวลา standby ประมาณสี่โมงครึ่งนะครับ แล้วตอนตอนสี่โมงเนี่ยมีโทรศัพท์เข้ามาพอดีเนาะ ก็บอกว่าให้มาบินที่โคเปนเฮเกนนะครับ ก็เก็บกระเป๋านะฮะ แล้วก็รีบ nap นิดนึงก่อนที่จะมาบินนะครับ แล้วก็ตอนเนี้ยมาอยู่ที่โคเปนเฮเกนแบบรวดเร็วมากนะสำหรับเราแล้วนะครับ เพราะปกติเนี่ยเราก็จะรู้ตารางบินก่อนนะว่าจะไปที่ไหนไปยังไงอะไรอย่างนี้นะฮะก็จะได้เตรียมตัว ซึ่งการมาครั้งนี้ก็คือไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยนะครับ ยังไม่ได้ดูเลยว่าวันนี้จะไปไหนนะฮะ ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีเวลาตื่นนอนมาแล้วว่าเออจะไปไหนดีนะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็เดี๋ยวเราจะขออนุญาตไปนอนก่อนเหมือนทุกคลิปเลย <laughs> ก็คือ routine ของเราพอมา land มาเสร็จเรียบเรียบร้อยเนี่ยฮะก็ต้องทำการนอนก่อนนะเพราะว่าทำ flight ยาวมานะครับประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมง ก็ค่อนข้างที่จะมีอาการล้านิดนึงนะฮะฉะนั้นพอมาถึงเนี่ยก็อยากจะทำการงีบก่อนนะฮะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าจะไปเดินเล่นที่ไหนดีนะครับ หรือว่าจะทำอะไรดีนะฮะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะเพราะว่าต้องไปนอนเอาแรงก่อนแล้วกันนะก็เดี๋ยวเจอกันหลังที่จากตื่นแล้วนะครับไป
Staring out the window, reaching for a North Star, waiting just to wake up from this nightmare where you could be right back in my arms, dancing to the limbo,
ตื่นมาเรียบร้อยนะครับทุก คนก็แต่งตัวเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ย
stuck here in the middle. You tell me that it's simple, but I could paint a thousand different pictures of what is
จริงๆเราไม่ได้มีแผนอะไร อย่างที่บอกนะเพราะว่ามาแบบ standby มาแบบฉุกละ หุกนะครับแต่ว่าบน เครื่องนะครับเมื่อกี้ก่อนที่จะแยกออกจาก เพื่อนๆนะในบนไฟเนี่ยเขาก็ได้ชวนเนาะว่าเขาจะไปทานอาหารกลางวันกันนะครับที่ร้านอาหารไทยเนาะซึ่งมันชื่อว่าร้านบ้านแก้วนะครับซึ่งเราไม่เคยมาเลยนะครับเขาเรียกว่าเป็นร้านอาหารขึ้นชื่อนะเวลาลูกเรือมาก็จะไปทานกันนะครับซึ่งเราอะมาหลายรอบแล้วแต่ว่ายังไม่เคยไปเลยครั้นั้นเนี่ยวันนี้อาจจะไปทานอาหารกับเพื่อนนะครับเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะออกไปข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำการ unbox นะครับวันนี้เราเอาสิ่งหนึ่งมานะครับเราตื่นเต้นมากก็คือตัวนี้นะครับ maimo Watch R นะฮะเป็นนาฬิกาเนาะเพิ่งได้กล่องมาเลยนะครับจะมาทำการ unbox ที่นะครับจริงๆอ่ะมันมาพร้อมกับอันนี้ด้วยนะครับคือในกล่องนี้นะครับเป็นนาฬิกาเนาะแล้วก็มีสายนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นสายสามารถที่จะเลือกได้นะครับเขาเรียกว่าเป็นแบบสำรองออกมาได้นะซึ่งจริงๆเนี่ยเราเลือกสีดำมานะครับมันก็จะมีหลากหลายสีเราสามารถไปดูได้รายละเอียดกันได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขออนุญาตมา unbox ตัวนี้ก่อนไป ก็สำหรับนาฬิกาตัวนี้นะครับเป็น maimo Watch R เนาะก็เป็นแบรนด์ลูกของ Xiaomi นะครับเขาบอกไว้ด้านหลังกล่องนะครับนาฬิกาเนี่ยจะมีหน้าปัด หนึ่งจุดสาม นิ้วนะครับแล้วก็สามารถกันน้ำได้ ห้า เอ ที เอ็ม นะครับก็ประมาณเขาเรียกประมาณ ห้าสิบ เมตรหรือ ห้าสิบ เมตรนะครับก็คือสามารถใช้ว่ายน้ำได้สบายๆนะครับมีโหมดออกกำลังกายนะครับก็คือมากกว่า หนึ่งร้อย exercise mode นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะในหน้าจอสามารถที่จะเลือกได้ หนึ่งร้อย stylish watch face นะครับแล้วก็ส่วนตัวของแบตเตอรี่เนี่ยเขาเคลมไว้ว่า สิบ days battery life นะตอนที่เราศึกษาข้อมูลมาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าสามารถอยู่ได้ประมาณ สิบห้า วันถ้าใช้แบบ saver mode นะแล้วก็ประมาณ เจ็ด วันถ้าสมมติใครใช้แบบ หนักหน่วงนะอย่างเช่นออกกำลังกาย มี notification นะฮะตรวจวัดอาการต่างๆอะไรเงี้ยสามารถแบบใช้แบบเต็ม steam ก็อยู่ได้ประมาณ เจ็ด วันก็ถือว่าเยอะมากนะครับก่อนที่เราจะใส่เข้าไปนะครับเราจะต้องทำการติดตั้งนะครับตัวแอปพลิเคชันชื่อว่า maimo Fit นะครับซึ่งสามารถติดตั้งใน Android แล้วก็ตัว iPhone ได้เลยนะครับก็ติดตั้งเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะ connect นะครับตัวนาฬิกาเข้ากับแอปพลิเคชันนะมันก็จะ connect กันนะครับเราก็สามารถที่จะทำการเปลี่ยนหน้าจอรูปต่างๆนะอันนี้เราทำการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าพอเราเปลี่ยนหน้าจอแบบนี้นะครับดูสิ เห็นไหม
สำหรับใครนะครับที่เป็นสายแฟชั่นชอบแต่งตัวเนาะตัวนี้นะครับก็จะมี Outfit Mode นะครับที่ทำให้นาฬิกาของเราเนี่ยปรับเปลี่ยนหน้าปัดนะครับไปตามสไตล์ของการแต่งตัวของเราในแต่ละวันได้ด้วยนะครับทุกคน ง่ายๆนะครับหากใครต้องการใช้เนาะสามารถที่จะเข้าไปในส่วนของ Watch Face ได้เลยครับจากนั้นกดส่วนของ Custom แล้วก็โหมด Outfit ครับจากนั้นกดเครื่องหมายบวกก็สามารถที่จะถ่ายรูปนะครับหรืออัปโหลดรูปสไตล์การแต่งตัวของเรานะครับอย่างวันนี้เนี่ยเราใส่ชุดโทนสีน้ำตาลเนาะก็ทำการถ่ายรูปภาพมาเลยครับจากนั้นเนี่ยก็กดยืนยันนะครับแล้วก็ทางแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะทำการ generate นะครับหน้าจอให้เข้ากับสไตล์การแต่งตัวของเรานะครับอย่างอันนี้เนี่ยเขาก็จะออกมาเป็นโทนสีน้ำตาลนะฮะให้เข้ากับการแต่งตัวของเราในวันนี้ หรืออย่างอันนี้นะครับเราทำการลองถ่ายรูปมาอีกครั้งเนี่ยก็จะได้เป็นหน้าปัดแบบนี้มาเลยนะครับและอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการแต่งตัวสไตล์แบบชุดสีเขียวของเราเขาก็จะ generate ให้แบบนี้เลยเหมาะกับสายแฟชั่นมากๆครับ
อันนี้ก็จะเป็นเมนูทั้งหมดนะครับที่เราสามารถเลือกได้เนาะแล้วก็หลักๆที่เราเห็นแล้วลองลองเล่นดูนะครับเราชอบก็คืออันนี้นะครับเหมาะมากมันคือเป็นคาเมล่านะครับเราสามารถที่จะใช้ตัวนาฬิกาตรงนี้เนี่ยใส่ไปใช่ไหมครับแล้วก็ connect กับตัวโทรศัพท์ซึ่งปกติมันจะ connect อยู่แล้วนะแล้วก็ใส่ไปแบบนี้นะฮะแล้วจะถ่ายรูปนะแบบไม่ต้องมานั่งทำการตั้งเวลานะครับก็สามารถที่จะกดตรงนี้เนี่ยเพื่อทำการถ่ายรูปได้เลยนะครับก็เออสะดวกดีสำหรับเราเรารู้สึกว่าอันเนี้ยเจ๋งดีนะครับส่วนเมนูนี้นะครับก็จะเป็นเมนู Music เนาะก็คือเราสามารถที่จะบังคับนะครับ control ในการฟังเพลงได้ผ่านตัวนาฬิกาได้เลยเนาะไม่ต้องแบบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับมันสามารถที่จะ connect แล้วก็เวลาฟังสามารถลดเสียงเบาเสียงปรับเปลี่ยนเพลงได้นะครับกด play กด pause ได้ตรงนี้ เอ่อมันจะมีเขาบอกไว้นะครับว่าสามารถที่จะเตือนนะให้เราทำการดื่มน้ำนะครับอย่างเนี้ยเวลาเราบอกไว้ว่าเอ่อ สองพัน มิลลิลิตรนะครับหรือสองลิตรต่อวันเนี่ยเขาก็จะทำการคำนวณมาให้แล้วว่าเราต้องดื่มประมาณชั่วโมงที่เท่าไหร่บ้างยังไงบ้างนะฮะมันก็จะขึ้นเตือนมาตลอดเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะลองดูนะครับว่ามันจะเตือนยังไงบ้างเพราะเดี๋ยวจะออกไปทานข้าวที่ข้างนอกเนาะ สำหรับฟีเจอร์หลักๆนะครับเวลากดมาก็เหมือนอารมณ์ไอโฟนที่เราบอกมีเมนูทางลัดเนาะว่าเราจะปรับแสงนะครับได้เท่าไหร่บ้างนะมีโหมดกลางคืนว่าอย่าอย่ารบกวนเราเลยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีการเปิดไฟฉายได้ด้วยนะครับเปิดไฟฉายก็ตัวไฟฉายนะครับก็จะประมาณนี้ซึ่งมันอาจจะแบบไม่ได้สว่างมากแต่ว่าสมมติเราไปอยู่ที่มืดๆนะครับแล้วเราก็แตะไปหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะเพิ่มความสว่างซึ่งถ้าเราอยู่ที่มืดอ่ะเชื่อว่าอันนี้เป็นตัวช่วยได้ดีมากนะอันนี้ในส่วนของ notification นะครับก็การแจ้งเตือนเนี่ยเราสามารถที่จะดูการแจ้งเตือนได้จากด้านหน้าจอหน้าปัดตรงนี้เลยนะครับเลื่อนด้านบนมาก็จะเป็น แจ้งเตือนต่างๆนะครับ ไลน์ อย่างเราตั้งไว้นะครับเป็น ไลน์ เป็น Instagram มันก็จะขึ้นมาให้แบบนี้หมดเลยนะครับทุกคนครับหลักๆก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการมา unbox นะครับวันนี้เราก็จะทำการเอานาฬิกาตัวนี้นะครับ Maimo Watch R นะฮะไปเดินนะฮะเล่นในตัวเมืองโคเปนเฮเกนนะครับจริงๆอาจจะไม่ได้เดินเดี๋ยวดูอีกทีนึงอาจจะไปแบบทานข้าวแล้วก็เดินเข้าซูเปอร์หน่อยๆนะฮะแล้วก็ถ้ามีเวลาเหลือเราก็อาจจะทำการเข้าไปเดินใน walking street นะครับที่เราเดินเป็นประจำตรงนั้นนะครับแต่ว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับคนน่าจะเยอะแล้วก็ร้านเนี่ยอาจจะปิดเร็วนะเดี๋ยวเราจะไปทันหรือไม่ทันยังไงเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตลงไปข้างล่างก่อนแล้วกันนะฮะ
Staring out the window, reaching for a North Star, waiting just to wake up from this nightmare where you could be right back in my arms, dancing to the limbo, stuck here in the middle. You tell me that it's simple, but I could paint a thousand different pictures of what is wrong.
อันนี้เป็นบริเวณสวนนะฮะ ด้านหน้าโรงแรมบรรยากาศดีมาก
Couple dials,
คนก็ชอบมาจ็อกกิ้งที่นี่กันนะครับ
them out, because time ain't fast, oh, but you Me up, and I can feel
ก่อนที่จะไปที่ร้านอาหารนะครับ
now.
ก็แอบมาเดินเล่นที่สวนสาธารณะก่อนแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาที่นัดกันนะครับ ก็จะใช้เวลาตรงนี้นะเดี๋ยวจะทำการถ่ายรูปด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้เรายังไม่มีคนถ่ายรูปให้นะ ยังไม่เจอเพื่อนนะครับ ก็เราจะใช้ตัวช่วยของเรานั่นก็คือเสียงหวอไม่ใช่ <laughs> ก็คือตัวนาฬิกา maimo นะครับผม maimo Watch R เนาะจะใช้เป็นตัวชัตเตอร์แทนนะครับ เดี๋ยวดูว่าเราจะสามารถถ่ายรูปได้ประมาณไหนนะครับไป
Waiting just to wake up from this nightmare where you could be right back in my arms, dancing to the limbo, stuck here in the middle. You tell me that it's simple, but I could paint a thousand different pictures of what is wrong. But if we turn the clocks back a couple dials, we should throw them out, because time ain't ours, oh, but you fill me up, and I can feel it now.
ไปเดินเล่นในสวนสาธารณะเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปที่ เอ่อ เขาเรียกว่าร้านอาหารนะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินไปร้านอาหารใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ จากตรงนี้เนาะ ก็เดี๋ยวอาจจะไปแวะนู่นนี่นั่นนิดนึงนะครับ เผื่อจะเจอตามทางมีอะไรน่าเดินน่าดูบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารเลยแล้วกันนะฮะ ตอนนี้เราจะไปกินอาหารไทยเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูว่าจะสั่งเมนูอะไร เพราะตอนนี้ก็แอบเริ่มหิวแล้วนะครับ ไป ไปกันดีกว่า ไปกับ maimo Watch R นะครับ ไป เมื่อกี้กำลังจะออกไปที่บอกนะครับ อยู่ดีก็มีเตือนมานะครับว่าให้ดื่มน้ำเนาะ ถอดเสื้อแล้วนะครับ เพราะว่าอากาศก็เย็นแต่ว่าพอถอดก็สบายดี ลมแรงด้วย อากาศถือว่าเย็นสบายนะครับเช้านี้เนาะ แล้วก็ไม่ใช่เช้านี้สิ ตอนนี้เป็นเวลา สิบสี่สี่สิบหก แล้วนะครับ อยู่ดีๆก็แวะเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆยังมาไม่ถึงนะ เราก็เลยมาเดินเล่นนะฮะ มันเป็นแบบว่าทางผ่านที่จะไปทางร้านอาหารพอดีนะฮะ ไม่แน่ใจว่าวันนี้มันแบบว่าเหมือนของเล่นมาก ตอนแรกคิดว่าเป็นของเล่นสรุปมันคือแบบผักจริงๆ <laughs> ทุกคนมันคือพริกจริงๆนะครับ แล้วสีมันดูดินึกว่าของเล่นนะฮะ อย่างเช่นอันนี้เป็นพริก
นี่ สตรอเบอรี่ที่นี่นะครับ สามสิบโครนก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท มันจะลูกเล็กๆนะ แต่สีสดแบบสดมาก ส่วนนี้เป็นบลูเบอรี่ ราคาอยู่ที่ประมาณ สิบ โครนประมาณ สี่สิบ บาท ห้าสิบ บาทประมาณนี้ ถือว่าถูกมาก อันนี้เป็นมุมน้ำผลไม้นะครับ กระป๋องอันนี้น่ารักมากนะฮะ เป็น น้ำ มะม่วง ทุกคน ราคาอยู่ที่ ยี่สิบ โครนนะฮะ ประมาณ แปดสิบ บาท นี่น้ำฝรั่ง แพคเกจจิ้งน่ารักมาก มี ลิ้นจี่ มี passion fruit นะครับ เสาวรสเนาะ สีกล่องน่ารักดีอ่ะ อันนี้น่ากินมากทุกคนเป็นสลัดนะครับ คาดว่าน่าจะต้องมา มาซ้ำอันนี้เพื่อเป็นอาหารเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าคงไม่ได้ออกไปไหน แต่ว่ายังไม่อยากถือตอนนี้นะฮะ เพราะว่ามันหนัก เดี๋ยวค่อยกลับมาแวะซื้ออีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราจะลองอันนี้นะครับทุกคน อยู่ที่ราคาประมาณ สิบสอง โครนนะครับ เป็นน้ำ Sparkling Mango ก็คือ น้ำ มะม่วงโซดานะครับ เออ ดูน่าสนใจ เดี๋ยวอันนี้ไปลองชิมดู แต่เราต้องเดินไปร้านอาหารประมาณ สิบสอง นาทีนะฮะ ดูจากแมปเมื่อกี้เนาะ ลองชิม อร่อยดีนะฮะ เหมือนแบบว่า ไม่ได้หวานเกินไปนะ มันก็จะมีความไม่ได้ซ่ามากขนาดนั้นด้วย มันแบบ แบบบอกไม่ถูกเลยอะ แต่คืออร่อยนะครับ โซนนี้ก็จะมีอาหารไทยนะครับ อันนี้เพิ่งเคยมานะ โซนนี้แบบเพิ่งเคยมาเลยจริงๆ อันนี้เป็นไทยทราเวลนะครับ อารมณ์เหมือนคนไทยเหมือนกันเนี่ย ร้านนี้นะครับก็คือร้านบ้านแก้ว ครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้เราแวะมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ก็เป็นการไม่ได้ไปไหนเลยทุกคน เพราะว่าวันนี้ปิดตอนห้าโมงนะ ตอนแรกจะไปเดินใน Walking Street ต่อนะ แต่ว่ามันปิดหมดแล้วนะครับ ก็เลยมาซูเปอร์มาร์เก็ตแทน
ก็มาหยิบสลัดนะครับที่เมื่อกี้ดูไว้เนาะเอาไว้เป็นมื้อเช้าพรุ่งนี้นะครับ
น้ำผลไม้รวมนะครับ ใช่ไหม Exotic Fruit ด้วย เป็นแบบพวก เอ่อ ผลไม้บ้านเรานะ รวมนะฮะ
อันนี้โยเกิร์ตนะครับ เราเลือกเป็นเบอร์รี่เนาะ ประมาณ สิบสาม เหรียญนะครับ สิบสาม ขวด อันนี้คือน้ำผลไม้กระป๋องที่ดูที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่แล้วนะครับ แต่อันนี้ไม่ลดราคาทุกคน อยากลองดูนะครับ
เข้าซูเปอร์เรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้ประมาณหกโมงนิดๆนะครับ ไม่มีอะไรแล้วทุกคน <laughs> วัน standby ของเราก็ประมาณนี้นะครับ พอมาบินแล้วก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากเนาะ ฉะนั้นเนี่ย แล้ววันนี้เอ่อวันอาทิตย์ด้วยนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรเปิดเท่าไหร่ด้วยเช่นกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็มาแบบชิลๆ ถือว่าเป็นการมาแบบชิลแบบชิลมากนะ ปกติเราต้องออกไปข้างนอกไปแบบว่าเดินเที่ยวนะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ ไปแค่กินข้าวเองแล้วก็เข้าซูเปอร์ แล้วก็กลับไปนอนแล้วครับ
กลับมาถึงห้องเรียบร้อยนะครับทุกคนกับ การไปข้างนอกเนาะแบบไม่มี plan อะไรเลยนะครับ ก็สรุปไปทานข้าวนะแล้วก็เข้าซูเปอร์มาร์เก็ตเท่านั้นเลยนะครับสำหรับการมาที่โคเปนเฮเกนและเราก็อยู่กับ Maimo Watch R นะครับตลอดทั้งวันเนาะวันนี้นะครับที่มาอยู่ในโคเปนเฮเกนนะครับสำหรับใครนะครับต้องการรายละเอียดอะไรยังไงเพิ่มเติมดูได้ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็ท่านไหนที่ต้องการสั่งซื้อหรือยังไงนะฮะก็สามารถที่จะใช้ลิงก์จากป๊อปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ฝากคลิปหน้าไว้นะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย